เข็มสามครับพี่น้อง เข็มสามเรียบร้อยครับ มีผลข้างเคียงเล็กน้อย ลาบควายมะ ในเพียขมขม ในเหมาะเหมาะ ผลข้างเคียงเนาะ สักหน่อยผลข้างเคียง อืม เจอบนโต๊ะ ผลข้างเคียง มาแล้วครับพี่น้องครับ บนโต๊ะเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่นั่งอีกกับลูกสาว นี่ เข็มสาม มี คนไทยไปอยู่เดี๋ยวนี้คนไทยยกกล้องไหวยกกำเข้าได้นี่ล่ะ มาแล้วครับคนมักลาบ องค์พะลงควายนอน วันนั้นไปนั่งบ้านพ่อหลวง ไม่ได้องค์พะลงเพราะมันเป็นลาบหมู อืม ลูกเพียก็มี อืม อ่ะมันขมเหมาะ ผลข้างเคียงครับเข็มสาม นี่เขาว่านะ อืม อืม ลำสวน ง่อยบอกควันหน่อย อืม เจอคลิปหน้าครับ อร่อยอร่อย อ่องขลงควายนอน คนมักลาบ เข็มสามครับพี่น้อง ผลข้างเคียงคือ คนมักลาบ ก็เลยอยากกินลาบพี่น้อง
ยังแน่นนวลนางต่อให้ช้างร้อยตัวพี่ก็ยังไม่กลัวมัน พี่